ตอนที่สอง สองหนึ่ง easy อะครับ
กูกลับมาแล้ว
นี่เองกลับมาอีกคลิปหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเจ้าของช่องอยากให้ฉันมีบทต่อไงล่ะ
งั้นก็เข้ามาดิครับ
นี่แกท้าฉันงั้นเหรองั้นฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
อย่า อย่าฉันตานได้เออนี่แน่
โอ้ยเจ็บท้องเลยเว้ย
เฮ้ยเออตบตบ เฮ้ยเตะเตะ
โอ้ยโอ้ยลมเลย
เตะอีกรอบ ชาร์จพลังซะหน่อยโอ้ย
นี่แหละจระเข้ฟาดหางโอ้ยเจ็บนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกระโดดเตะ สับสับ จับหน่อย
ปล่อยฉันปล่อยฉันโอ้ย
เฮ้ยลงไปนอน สับสับ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
นี่แกมีแรงเยอะเหมือนกัน
ฉันจะแพ้ไม่ได้ต้องรีบหนีแล้วโอ้ย
เฮ้ยไม่จะไปไหนเนี่ย เอ้ยจับเอ้ย
โอ้ยปล่อยฉันไปปล่อยฉันปล่อยฉันไปฉันไม่สู้แกแล้ว
เอ้ยไม่ให้ไปหรอก จะหนีไปไหนเฮ้ยจับหางเอาไว้
ปล่อยฉันไป เอ้ยปล่อยฉัน
เอ้ย
โอ้ยต้องรีบมุดดินแล้วเอ้ยเอ้ยมุดดิน
นั่นแกจะไปไหนล่ะกลับมานี่นะโอ้ย
ข้ามาช่วยเพื่อนของข้าเว้ย
เฮ้ยงั้นก็เตะเลยเออเออ
ไอ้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 โอ้ยเจ็บนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โผล่มาอีกตัวแล้วเหรอเนี่ย เออเออเออ เอ้ยจับเลย
โอ้ยอย่าตายนะโอ้ยปล่อยฉัน
ยกขึ้นมาเอ้ยเออ ชาร์จพลัง
โอ้ยเฮ้ยควงแขนควงแขนควงแขนเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยถอยหลังแล้ว วิ่งเข้าไปเอออย่า ฉันมีพลังมากกว่าแกเออ
ไอ้ไอ้เจ็บนะ
เตะ
ไอ้ล้มเลยเลย
เจอนี่หน่อยอุลตร้าสแลช เอฟเฟกต์สวยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอย่า งั้นเจออีกท่าหนึ่งอย่าหมุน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 เจอวงแหวนนี่ไปหน่อย เวียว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 ไอ้นี่มันวงแหวนว่าอะไรวะเนี่ยไอ้โดนจับซะงั้น เอ้ยนี่แกจะทำอะไรอ่ะ
เข้าไป เฮ้ยต่อย
ต่อย เตะ
ไอ้อ้า
เฮ้ยอย่า
เอ้ย นี่แน่เลยไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเอ้ยสับสับโอ้ย
อ้าวอ้าว อ้าวเอ้ยออกไปนะ
เฮ้ยฉันยังไม่ยอมเอ้ยตบ
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเตะเฮ้ยอย่าอย่า
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ
เออ
้
ได้เวลาปิดฉาก ได้เวลาชาร์จพลังไว้ที่แขน อย่า เฮ้ย อย่า
นี่กูต้องตายใช่ไหมเนี่ย
คอแทบแตกเลย น้ำมะนาวสักแก้วก็ยังดี โอ้ตรงคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ได้เวลาบินกับ ฟิว
うん、そうだといいのだが。